สนับสนุนโดย เอส เจ เอส เค Gamer สวัสดีครับผมยับสุริการสังเวชั่นนะผมวันนี้ก็อยู่กับเกม Hero of the Earth กับการแนะนำไอเทมนะครับผมก็ไอเทมชิ้นเนี้ย <coughs> โอ้ยโทษโทษไม่สบาย เป็นไอเทมที่ชื่อว่าเอ่อ Shrunken Head นะผม ก็ Shrunken Head เนี่ยใน .A เราอ่ะจะเรียกกันว่า บี เค บี หรือ Black King Bar นั่นเองครับผมแต่ว่าในฮอนจะเรียก บี เค บี อยู่นี่แหละ ถามว่า บี เค บี เนี่ยมีหน้าที่ ทำอะไรได้
One of your structures is under attack.
โอ้ยคือมีหน้าที่ในการสามารถกัน damage ของเอ้ยไม่ใช่สามารถกัน skill ที่ลงพื้นแล้วก็เป็น skill ของ target เป้าหมายได้นะผม เวลากดใช้ก็จะเป็นตัวสีทองแบบนี้หรือบางคนก็เรียกว่าตัวทองมั่งตัวใหญ่มั่งตัวแข็งมั่งนะผมแบบนี้ครับ จะไม่สามารถใช้ skill อย่างนี้ใส่ได้ skill ลงพื้นก็ไม่ใส่ไม่สามารถใส่ได้นะผมเห็นไหมครับ สักครู่นะ โอ้ยหมดพอดีโทษ จะไม่รับ damage ของทางนี้เลยนะผมเห็นไหมครับ ทางที่ Predator นี่โดนเต็มเม็ดเลยนะผมทำอะไรไม่ได้สาดเลือดก็ไม่ได้สาดเลือดได้โทษโทษลืมบอก
Invisibility.
คือเนี้ยมันจะเป็นเดี๋ยวก่อนเดี๋ยวมันข้ามข้ามหมดแล้วเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวแป๊บนึง มันจะสามารถใช้ skill ได้แค่บางไม่สามารถใช้ skill แบบบอกบอกว่าหมายบาง skill ได้ครับผม ก็จะเป็นอย่างนี้ แต่ถามว่าเวลาถ้าเกิดเราเจออย่างเงี้ยเราจะสามารถทำยังไงได้บ้างถ้าเกิดจะ Shrunken Head นะผม Shrunken Head เนี่ย skill แต่ละ skill บาง skill เนี่ยมันสามารถทะลุผ่านไปได้นะผมก็คือผมที่เลือกมานี่แหละอย่างเช่น จะสามารถ swap ได้ คือเป็นการทะลุ บี เค บี นั่นเองครับผมส่วนลานี่ทำอะไรไม่ได้ Devourer ก็ทำได้นะผม Devourer จะเป็นการ hook มา hook โดนนะผมแล้วก็แดกได้แต่แดกแล้วไม่เกิด damage นั่นเองครับผม ตามนี้ครับ ต่อไปก็อารักหน้านะผมจะเป็นการสามารถปาใส่ได้เอ้า โทษลืมกด เดี๋ยวก่อนแป๊บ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  เอาใหม่ เห็นไหมครับมันยังปาใส่ได้ครับผม มึงไปหลายๆตัวเลยป่ะอ่ะ ปัญหาเยอะอ่ะปัญหาเยอะเอาไปหลายๆตัวอ่ะ เห็นไหมครับมันจะไม่โดน มันจะโดน damage ปกตินะผมโอ้ยบ้าลืมออก refresh ออก เอาใหม่ เนี่ยครับเป็นแบบนี้ครับ ช่วยอะไรไม่ได้ Shrunken Head เราแล้วผม โอเคแต่รักง่ายใช้ skill หนึ่งใส่ไม่ได้ไม่ได้อยู่ดีนะผม เห็นไหมครับ ต่อไป Behemoth นะผม Behemoth นี่สามารถกันได้ทุกรูปแบบเลยนะผมแต่ว่า ถ้าเกิดจำไม่ผิดอันนี้ผมไม่แน่ใจผมเอามาลองเหมือนกัน ถ้าจำไม่ผิดเนี่ย Behemoth เนี่ยจะสามารถไม่สามารถกัน ulti มันได้นะผมก็เลยเดี๋ยวมาลองกันเนี่ย กันไม่ได้ครับเต็มเต็มเนื้อเลยครับ ต่อไปก็ Bloodhunter นะผม Bloodhunter เนี่ยสามารถใช้ skill หนึ่งใส่ไม่ได้ก็จริงแต่ว่ามันสาดเลือดได้อยู่ดีครับผม เห็นไหมครับ บี เค บี ไปก็ช่วยเฮียอะไรไม่ได้ครับผม บี เค บี ไปก็เท่านั้นตายอยู่ดีแล้ว Bloodhunter มาทำอะไรมึงเนี่ย โอเค เอา เอาเหี้ยงงตัวแล้วเอาเอาไปเอาเออเออ ต่อไปนะผม Hellbringer นะครับ Hellbringer เนี่ยสามารถกันได้ทุก skill นะผมแต่ว่า ยังมี skill นี้ยังกันไม่ได้อยู่ดีนะผมไม่ได้เป็น skill ลงพื้นก็ไม่โดนนะผมคือ skill ultimate มันนั่นแหละครับ ไปไกลๆดิ เดี๋ยวนะคืองงละอ่ะเอาไปนู่นก่อน คือเมื่อเรากดใช่ไหมครับ เนี่ยมันยังโดน stun อยู่ดีนะผมแต่ว่าไม่โดน damage นั่นเองครับผม ก็ถือว่าเข้านะอันนี้ถือว่าเข้าแล้วกันนะแต่จะหมดว่าเข้านะผม ต่อไปก็เป็นเอ่อ ตัวของที่ชื่อว่า Riftwalker นะผม Riftwalker เนี่ย skill ultimate เนี่ยมันจะเขียนว่าอันนี้คือเห็นแบบชัดเจนเลยนะ ในรูปแบบสเอ่ออะไรวะ spiral อะไรอย่างเนี้ยแหละทำให้ติดสถานะ stun แบบพิเศษนะผมก็คือเป็น stun แบบ อะไรอะ stun ทะลุเวทอะไรมันอะเออ ก็กดไปอย่างงี้แวบก็ให้ ไม่โดนอะไรอย่างนะผมแต่ว่า แต่ว่ายังโดน ulti เราได้อยู่ดีนะผม เห็นป่ะครับติดสถาน stun แล้วก็โดน damage ครับผม เดี๋ยวผมเห็นไม่ชัดนะก็จะเอานี่ออก เห็นป่ะครับโดนนิดนึงนะผม ก็ตามนี้นะผม แล้วก็ฮีโร่ที่สามารถแก้ทาง Shrunken Head ได้แบบ unlimited แบบสุดๆเลยนะผมก็คือ โอ้โหที่นิยมเลือกใช้กันมากๆเลยนะก็คือแพนด้าโมเนียมนะผม ก็เวลากดก็จะอย่างนี้ เพราะแพนด้าสามารถทะลุได้หมดเลยนะผมเห็นไหมครับ ทะลุได้หมดอะครับพีคงพีบีเคบง บี เค บี ที่อะไรทุก skill อะ รวมถึงอัติรวมถึง skill ultimate มาด้วยนะผมอ่าดู จบอะจบจริงๆอะ เอาล่ะมาพูดถึงตัวที่มันมีอ่า บี เค บี ติดตัวมาตั้งแต่ต้นเกมมากดีกว่านะผมเอ้ยตั้งแต่ตั้งแต่ตั้งแต่เกมเกมอ่ะ ก็คือ Predator นะผม Predator คือจะเป็น skill Stone High คือเป็น skill ทำให้ตัวแข็งนะผม ก็เวลาใช้แบบนี้ เหมือนกันน่ะโดนเหมือนกัน เห็นป่ะไม่รอดอ่ะยังไงก็ไม่รอดอ่ะดูดิ <coughs> แล้วก็ถ้าฮีโร่ที่เขาว่าเอามาแก้ทางบ่อยๆก็จะเป็นนี่แหละมั้งบิวเลอร์เนี่ยแหละมั้ง แต่จริงๆแล้วที่ผมเสนอมาทั้งหมดเนี่ยมันจะมีตัวอื่นอยู่นะผม อ่ะต่อไปก็เป็นการอ่าสาธิตอะไรบางอย่างให้ดูนะผมก็เดี๋ยวขออนุญาต spawn วิสเลเยอร์นะผม วิสเลเยอร์อ่ะ อ้าวผิดฟัง Shrunken Head เนี่ยสามารถกัน skill target เป้าหมายได้ก็จริงนะผมแต่ว่าเมื่อเรากดใช้ไปแล้วเนี่ยมันจะเป็นแค่กันธรรมดาไม่ได้ผลอะไรนะผม skill ไม่ได้หายไปนะผม แต่ถ้าเกิดเรากด Shrunken Head จังหวะที่เขายิงมา จะไม่ฝ่ายตรงข้ามเสีย skill ฟรีนะผมดูสิครับเสีย skill ฟรีๆนะผมแต่ว่าเรานี่ไม่เป็นหายเลยครับผม แต่ว่าเมื่อกี้คือทัด <laughs> คือจังหวะจริงๆคือต้องไวมากครับผม เห็นไหมครับไม่โดน damage นะผม หรือผมกดผมกด refresh ไว้วะไม่แน่ใจเอาใหม่แล้วกันเดี๋ยวเผื่อเห็นไม่ชัดนะ เห็นไหมครับ นี่คือกดยกเลิกแล้วนะเรียบร้อยแล้วนะใช่ปะ ก็ตามนี้ครับผม โอ้ยบาชิป ก็ประมาณนั้นนะครับก็ลองไปใช้ดูนะเพราะว่าถ้าเกิดเราสามารถลบล้าง skill เป้าหมายได้ในทันทีเนี่ยมันทำให้แบบว่าทีมเนี่ยโคตรได้เปรียบเลยครับผมเพราะว่ามันฝ่ายตรงข้ามจะเสีย <laughs> ไอ้บ้า มันจะเสีย skill ฟรีๆนะผมคือมันจะได้ผลแบบดีมากอ่ะ อ่ะอีกรอบก่อนไป เห็นปะเรียบร้อยอ่ะจบเกมอ่ะ ถ้าผมก็ขอบคุณรับชมแล้วกันติดตามใน part หน้าดีกว่าว่ามีแรงเสนอนะผม สำหรับกิลตัว Shrunken Head เนี่ยก็แนะนำให้พวก บี เค บี เอ้ยไม่ใช่พวกสายแค่ลง carry ออกไว้ก็ดีกว่านะผมเพราะว่ามันสามารถช่วยอะไรต่างๆนานาได้เยอะเลย แล้วก็สำหรับวิสเลเยอร์นะผมถ้าเกิดเจออย่างนี้ทำยังไงก็แนะนำให้ท่านออกอ่า item ที่ชื่อว่า คาดาฟ้า มันชื่ออะไรวะคาดาฟ้าเนี่ยไม่ได้ออกนานแล้ว อะไรเนี่ยเฟยู คือที่อะไร ไอเทมที่ซ่อนอยู่ชัดๆไหนวะนี่ไงเจอแล้ว Star of Buster นะผม จะเป็นการสามารถทำให้ทะลุ บี เค บี ได้นั่นเองครับผมยิงทะลุ บี เค บี เองว่าง่ายๆอ่าว่าแบบเนื้อ อะไรของมึงอะไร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 เออ ก็ตามนี้ผมจับจับใน part หน้าว่ามีอะไรนำเสนอนะผมขอบคุณรับชมครับบาย
ขอบคุณที่ติดตามรับชม และอย่าลืมกด subscribe กันด้วยนะคะ